จ้าเอ๋ตัวเองหวัดดีท่านผู้เจริญ
อ้า วอ้าวสวัสดีท่านผู้เจริญ
<laughs> เอาหวัดดีครับใครเข้ารวมแมปเวลาอีเคียช่างแม่งเถอะอะโอเคท่านผู้ชม
เอาช่างมันเขา
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะไม่มาอยู่กับ map parkour ที่มีชื่อว่าอะไรสักอย่างนะอ่านไม่ออกไม่รู้สิ ซึ่ง map นี้
กราบสวัสดีท่านผู้ชมเป็นรอบที่4แล้วนะฮะตอนนี้
เราเล่นใน map 3ตอนเนี้ยแม่งผ่านจาก map ผีมาตอนนี้มาเล่น map พักสมองบ้างเบาๆสมองบ้างท่านผู้ชมนะ
ใช่
map นี้เป็น map parkour แบบ
เบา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 ๆหรือเครียดขึ้นวะเนี่ย
easy มั้ง ไม่รู้สิ map parkour จะยากหรือง่ายเราไม่รู้เรามากดปุ่มดีกว่านะความจริงอยู่ที่นี่เองสตาร์ท อะไรเนี่ย Shopee
อ้าวเริ่มกันแล้วนะฮะ
start ครับโอ้ย
จิ๊บ
ตกครับตกครับ
มัน แปลว่าโอ้ตกเฉยเลยอะครับ
ตกครับชิปอ๋อนี่ปึ๊บปึ๊บ โอ้ยตกอีกละพี่น้อง
มันเป็น คน ไม่ถนัดเลยครับเราต้อง
ไหนกันเยอะนะครับพี่น้อง
คลิกหน้าจอ
เอ้ยเดี๋ยว ไปครับ ปึ๊บ ปรากฏนิดหน่อยครับคุณพุ่มมาอย่างครับ
อะไรครับ
ผมไปก่อนแล้วนะ
กูไปไม่ได้อีสัส
กูไปก่อนแล้วนะ
ไปกันเลย รอฉัน
อ้าว <laughs> ตกซะแล้ว
ร่วง อ้าวกูร่ว
ตกซะแล้ว
ง
ตกซะแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ เรามา save ตรงนี้ครับแล้วก็เราก็ไปต่อครับ ฮึบ
เดี๋ยวกูจะนำมึงไป
เฮ้ยอย่านำกูครับอย่านำผมครับ
เดี๋ยว
ฮึบฮึบ
มาแล้วมาแล้วพี่น้อง
ฮึบ
ไปไงต่อไปเนี่ยอ๋อข้างหน้า
ฮึบ เฮ้ยแม่ง
ตก
เดี๋ยว ฮึบ
ร่วงผมร่วง
เฮ้ยข้ามได้เฉยครับโอ้โห
ยากชิบ
ว้า วยากเหรอครับ ผมว่าง่ายออกง่ายจะตายครับง่ายจะตายครับโอ้โหมาได้ไงเนี่ยครับ
มันผ่านแล้ว
มาได้ยังไงครับเอ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยผมมีอีดอกแล้วป่ะอีดอกทองกันในมือแล้ว ไปครับไปครับ ฮึบ
มึงไม่รอกูเลย
ไม่รอครับไม่รอรอทำไมครับรอให้เสียเวลาครับ
ได้
รอให้เสียเวลาตกซะแล้วนาย
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยมันวิ่งไม่ไปเนี่ย
โอ้โหแม่งแกะ ต้องไปปรับอะไรสักอย่างหรือเปล่า โอเคว่ามึงไม่ต้
เนี่ยทำไมมันเอ้า
องผ่านละกูผ่านไปเองละ กูผ่านเลยนะครับ เฮ้ยกระบองเพชร
เขาไม่โหด
ตะบองเพชรทมิตเอา เฮ้ยกระต่ายนั่นเลยครับ
เขาไม่โหดครับ
โหดเกินอยากโหดก็เปิดมา
ก่อนทำไม ไปเปิดคำสั่งดิ
อยากโหดก็เปิด คำสั่งอะไร ไปเปิดแล้วไม่คำสั่งนะครับคำสั่งอะไรครับอ๋อนี่กระโดดกระโดดกระโดดมันเป็นไม่ใช่คำสั่งมันเป็นกระโดดนะ
คำสั่ง
เอาไอ้เหี้ยได้เปิด
เออเหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่เป็นเปิดบัฟไอ้เหี้ยไม่เปิดบัฟเฉยครับ ปึ๊บ หรือมันเป็นบั๊กแมป
เปิดบ้านก็ได้มันเปิดอยู่แล้ว
อ๋อเป็นแมปเหรอเฮ้ยตกครับต้องใช้สมาธิสักหน่อยนะแม่งกูมาคลายเครียดเหรอกูมาเครียดกว่าเดิมเนี่ย เอ้าตกกันงั้นโอ้อะไรวะเนี่ย
<laughs> ตก
ตกแล้วโอ้โห
ตกเฉย
ท่านผู้เจริญตกซะแล้วครับไม่น่าเชื่อเลย ไม่น่าเชื่อเลยครับ ภูมิ มาแล้วตามมาครับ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 
กระโดด
นายไป
กระโดดทำไมมึงไม่วิ่งวะไอเวน
นั่นไงกูว่าละ ต้องกดนายต้องยืนนิ่งๆแล้วนายก็กด run run boy run ปึ๊บนี่ไงอย่างนี้ไงอย่างนี้ไง
ไม่ไหวแล้ว ต้องเปิดอันติ
ต้องเปิดตีแล้วเหรอ นานี่ อันนี้กูต้องผ่าละอันนี้กูต้องผ่าละ
โอ้ เอ้า
ปึ๊บ
จบแบบรัวๆแต่มันขึ้น
ปึ๊บอย่างนี้ครับ ปึ๊บ
มันจะผ่านแล้ว
จะผ่านแล้วครับเฮ้ยปุ่มความจริงอยู่ความจริงความจริง
เอามันหลกวะ
ความจริงความจริงความจริง ความจริงนั่นแล้วเฮ้ยกระโดดกดปึ๊บ
กูไม่ใช่
เรียบร้อยผ่านพลิกครับ
กูไม่โดดไอ้สุด
หมูครับดานหมูครับ
แหลกไอ้เหี้ย
แหลกเฉยครับแม่งเสียงมึงกล้องมาก
มันแหลกมัน
ไปต่อ มันแหลกอย่างนั้นเหรออ้าวตกซะแล้วครับ แบบน้ำจิ้มครับหมูหมูครับหมูหมูครับหมูหมูครับผมว่าหมูหมูนะ
มันแหลกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
มันแหลกตรงไหนวะกูโคตรลื่นเลยโอ้ ครับ
มันน่าจะแหลกที่ม็อบอะ
เกินใช่ว่ะหมูเยอะจังหมูกับแกะนี่เยอะเกิน
เนี่ยไอ้หมูนั่นแหละไอ้หมู กูรู้อีกแล้ว
โอ้โหแบบนี้เอากูถึงแล้วไม่กูล่วงทำไมวะโอ้อะไรเนี่ยโอ้ไม่ไหวเลยครับผมเนี่ย งงแล้วงงตัวเองงงครับแชมป์งงครับ แชมป์งงครับตอนนี้ speed ครับทำ speedrun ครับปึ๊บ
เอ้า
ทำ speedrun ครับทำ speedrun แล้วทำ speedrun ถือด้วยครับปึ๊บปึ๊บ
โอ้
มึงเห็น ไอ้ภูมิมึงเห็น
ย
pro player เขาทำหรือเปล่า ฮะ
เห็น
นั่นแหละ เขาจะแบบ เฮ้ยถึงแล้ว
มันแหลกอ่ะโอ้มันแหลกมันแหลก
อุ้ยไม่ต้องผ่านแล้วมึง
มันแหลกนะครับมันแหลกอ้าว
เฮ้ยสปินอะไรนะความ
มืดเฉยเลย
อ๋อความมืดความมืดอ้ายตกอ้าว พี่น้ำ
มันไม่
เฮ้ย อ๋อมันมืดนะมันมืดหนองน้ำหนองน้ำครับ
ยูทูบมันเนี่ยแหลกแหลก
หนองน้ำแหลกได้ไงครับแหลกได้ไงครับ
ยูทูบมันเด้ง
เอาเหรออ๋อเป็นปะการัง เฮ้ย
ค้างเลยนะ
ตามผมมาครับพี่น้องตามผมมาครับ ตามผมมาท่านผู้เจริญ
ค้าง
ไม่ต้องมามึงต้อง <laughs> โดดละ
ค้างไอ้เหี้ย
mushroom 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 เห็ดเห็ดเห็ดครับเห็ดเห็ดหมายฝอยทองครับเอาไอ้ภูมิมึงอยู่ไหนเนี่ยเอา
อะไร
พี่มาละ เอาภูมิมึงค้างเหรอ เอาไปก่อนเลยฉันให้นายไปก่อนฉันให้นายไปก่อนเลยครับ
มาแล้วมาแล้ว มันแหลก
คุณประกาศเชิญ
มันแหลกมากเลย มันแหลก
ม็อบมันเยอะครับอ๋อกูปิดม็อบก่อนนะกูปิดม็อบก่อนนะ อ้าวกูลืมไปม็อบปิดไม่ได้
เปิดเกม
นี่ภูมิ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 
ตกอีกแล้วพี่น้อง
it's me ภูมิภูมิภูมิ it's me ภูมิ <laughs> กูว่าข้ามไปเถอะ เออภูมิไปด่านนี้ดีกว่าด่านนี้ดีกว่าด่านไหนนะที่เราถึงด่านไหนนะ ด่านไหนนะวะ มันเป็นด่านหนองน้ำอ่ะหนองน้ำหนองน้ำ หาด่านหนองน้ำแป๊บ อะไรของมันวะ เรามาเออใช่เรามาตรง
ไม่ใช่นี่ดำ
mushroom mushroom เออ mushroom
นี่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  ไม่ใช่มารุมเหรอ
นี่ mushroom mushroom เราถึง mushroom เราถึง mushroom ปุ๊บ อ่ะเนี้ย ปะไม่ใช้สูตร map bug ที่ map แบบ bug map โอเคไปต่อแล้วครับ
เฮ้ย ตกเฉย
ไปต่อครับพี่น้อง ผมแบบ pro player กันนะโอ้โห ดูครับ pro player กันนะ
กูแหลกเฉยๆไอ้สัตว์
ไปจามวะ แหลกได้ไงครับแหลกได้ไงครับมันโอ้
โอ้ ย แหลกไงเนี่ย
แหลกได้ไงอ่ะฉันยังไม่แหลกเลยอ่ะภูมินายมันโทรศัพท์นายมันน่าจะไม่ดีนะ เฮ้ยสวัสดีนายสวัสดีครับ
ต้อง
ทำไมผมมาก่อนอ่ะภูมิ โอเคไม่ต้องละ เฮ้ยอะไรนะ อ๋อ มันเป็นอะไรอ่ะ
มัน มันบอกว่าให้เราไป อะไรนะ
ไป ขายอะไร บอกให้เราไป
มึงหนี
อะไรนะ you make ไปไม่ฟูไปละ you make อะไร you make ไปละ
ความคิดเลเวล
you ละ
อันนี้ไม่โคตรง่ายง่ายง่าย
ง่ายง่ายเกินนะง่ายเกินนะ
ดู
โอเคง่าย
กระโดดอย่างง่าย
ง่ายเกินนะเออเดี๋ยวมึงตกไปไม่ใช่เหรอเมื่อกี้อ้าวฟิตฟิตอ้าวฟิตฟิตปลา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 อย่าพูดอย่างนั้นปลาอะไรปลาสักอย่างอะปลาอะไรอย่างปลาอะไรนะปูปลานะ ปลานะ อ้าวเงียบฉะนั้น
มายุ่ง
เฮ้ยอย่าพูด เฮ้ยเอาตก
อ้าว
เริ่มยากแล้วครับเริ่มยากแล้วเริ่มยากแล้วครับ
ยากว่ะ ยากว่ะ
อยากเปิดก็เจอ ยากแล้วครับยากเริ่มยากแล้วครับ มันยากจริงวะเฮ้ย
อืม
แม่ง
แค่บล็อกแรกกูยังโดดไปไม่ได้เลย
มันโอ้โหภูมิบล็อกเนี่ยกูยังโดดไม่ได้เลยบล็อกแดงๆเนี่ยบล็อกแดงๆเนี่ยเนี่ยนะกูโดดยังไงเนี่ย โดดไปก่อนครับ
นี่นี่ นี่ก่อนนี่ก่อน
คุณเชิญไปก่อนนะครับเชิญ <laughs> เดี๋ยวมึง
มันแหลก มันแหลกมันแหลก
มันไม่เกี่ยวมันเกี่ยวความสามารถความสามารถตกซะแล้ว
กูรู้แล้ว สายตกเฉย
เราไม่โกง
มึงรู้ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวครับเดี๋ยวทำไป
ถึงแล้วแต่ตก
ไหนๆกูว่าถึงแล้วแต่ก็ตกครับ มันเป็นโชคชะตาเอ้ยโชคชะตา
นี่คุณต้องดูผมไว้ครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อะไรครับอะไรครับ
คุณต้องดูผมไว้
อ่ะไปเลยครับ
อ้าวหก
เอาไหนดูแล้วครับ คุณตกลงนะคุณตกน้ำครับจุ๊บจุ๊บฮัลโหลฮัลโหลมึงตกเอ้ยเดี๋ยวกูถึงแล้วนะกูถึงแล้วนะกูถึงแล้วนะ
เหี้ย เอ้า
กูถึงแล้วนะ
โอ้ยยากว่ะ
ก็คือผมก็คือเมื่อกี้ผมถึงแล้วอะแม่งตกเฉย
เอาว่ะ ต้องออกอย่างนี้
เฮ้ยเดี๋ยวอู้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 อ้าว
นี่ เอา ตก
ไปแล้วภูมิไปแล้วบ๊ายบาย
กูตกเลยไอ้สัตว์
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับภูมิบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับไปครับบ๊ายบายครับฮึบฮึบเอาเดี๋ยว
โอ้ย
นายมาจากไหนครับนายมาจากไหนครับ
ที ทีมัน
ไม่เป็นไรเอ้ามึงทับ TP เฉยไอ้เหี้ย เอ้าภูมิทับ TP หน่อยทับ
เอ้า
TP หน่อย เราต้องช่วยกันนะเราต้องช่วยเหลือกันนะอ้าวเดี๋ยวกูตกกันเลยเอา
เอามึงโดดลง
ทับ TP ครับกูไม่ตีมครับ
มึงโดดลง
เอา
เอามึง
กูทับ TP ครับทับ TP ครับอ่ะอะไรครับทับ TP โอเคอ่ะผมไปนะ
ไป แล้วมึงลอยกล้าหา
ฮึบ ไปก่อนแล้วครับไปก่อนแล้วครับจังหวะนี้จังหวะนี้ครับจังหวะนี้จังหวะนี้ครับจะถึงเส้นชัยแล้วปึ๊บอ้าว
เออนี่ เย้
เอาอะไรวะ
สปีด
ทาน้ำแข็งอ่ะอ๋อ
เชื่อ
ทาน้ำแข็งมันเป็นทา
เชื่อ
ภูเขาน้ำแข็งภูเขาน้ำแข็งเราเจอดูภูเขาน้ำแข็ง ด่านภูเขาน้ำแข็งเหรอเอ้ยน้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งกูต้องการนะหน้าร้อนเอ้ยตกซะแล้วทับ
ตก
TP นะครับภูมิทับ TP นะครับทับ TP นะครับทับ TP ทับ TP ครับ
กูก็ตกเหมือนกัน
เอาเฮียเฮียเอาทับ TP ครับกูขี้เกียจว่ายน้ำมาใช่หรอครับไปต่อนะครับ
ทับทีพีเลยกู
เอาไอ้เฮียตกซะงั้นโอ้เอ้ยกูเนาะกู
ตกแบบมึง ตก
ภูมิใจครับภูมิใจครับผมจะไปอย่างมีตั้งใจสมาธิสมาธิครับสมาธิตั้งสติตั้งสติครับตั้งสติตั้งสติอ้าว
โอ้ เป็นไงล่ะ
โอ้เย่สุดยอดครับไปก่อนแล้วครับผมขอให้คุณไปก่อนเลยไปก่อนแล้วครับไปก่อนแล้วครับไปก่อนเลยครับโอเคแจ๋วมากผมจะไปนะอ้ายกูจะไปแล้วสวัสดีครับทับ TP หน่อยเร็วทับ TP หน่อยเร็วเอามึงทับ TP ตอนกูว่ายน้ำเนี่ยนะสุดยอดมากทับ TP นะครับทับ
จะลง
TP นะครับพี่น้องผมจะดิกน้ำตาแล้วคุณภูมิ
เดี๋ยวกัน เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
ทำอะไรอยู่ครับทำอะไรครับทำอะไรครับทำอะไรอยู่ครับ
ก๊อปปี้
อ้าวโอเค
มาไป
มาต่อครับ ฮึบเอ้ยถึงเฉยครับฮึบเอาอะไรของกูเนี่ย
กูยังไม่ทันไปเลยไอ้
<laughs>
ยังไม่ทันไปเลย
ทับ TP นะครับทับ TP นะครับ ให้ผมไปก่อนใช่ปะ ฮึบเอ้ย
ตาย
โอเค ฮึบเฮ้ยเฮ้ยถึงแล้วถึงแล้ว จะถึงเส้นชัยแล้วถึงเส้นชัยแล้วโอ้โอ้โอ้ปุ๊บปุ๊บ ฮึบฮึบเฮ้ยเฮ้ย ข้างหน้าข้างหน้าอ๊บ forest เหรอ
เอ้ย
ปุ่มไม่ทำงานครับพี่น้อง
ป่า
อ้าว โอโอโออ๋อน้ำพึ่งพึ่ง พึ่งหรือเปล่าวะ หรือข้าวโพด
อ๋อเลน
อ๋อสวนส้มเหรอ
ใช่น่าจะสวนส้ม แล้วมันไปทางไหนต่อไป
เอออ๋อ เฮ้ยกูเห็นปุ่มแล้วปุ่มมาทางนี้ทางนี้ทางนี้ นี่ครับทางนี้ครับตามมาครับ ตามมาตามกูตามอ๋อไม่ใช่
ชื่อ หือ
orange มันเป็นสวนแตงโม สวนแตงโม ของพี่เต้
ว้าบ
ได้เอา
อ้าว
เอาทับทีบีนะครับทับทีบีครับเราต้องช่วยเหลือกันครับเพราะเราเล่นกันสองคน
ไป
กิน come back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  อ้าว come back ตกกันแล้ว ไม่ได้แล้วตกไม่เป็นไรครับตกมีปัญหาอ้าวตกซะแล้วครับ
เฮ้ย ทีพีได้เอากูตกแล้ว
มาตกแล้วเหรอโอ้โหโอ้โหตกซะแล้วครับ ฮึบ ไปก่อนเลยครับ ผมไปก่อนแล้วนะภูมิไปก่อนแล้วนะไปก่อนแล้วนะ ไปก่อนแล้วเส้นชัยข้างหน้าแล้วจุ๊บ มีกี่ด่านกันแน่วะ
ย่า
โอ้โหปากกา
อะไรเนี่ย
โอ้เต่ากระโด้งครับเต่ากระโด้ง
มันติด slow
เต่ากระโด้งครับ
มันติด slow
เออภูมิ save ยังวะ
save แล้ว
อ๋อมาติด slow เลยติด slow เน็ตติด slow เน็ต
อึ๊สทำมันง่ายจังวะด่านนี้
โคตรง่ายเลยเออ โอ้ง่ายก็แปลกแล้วภูมิง่ายก็แปลกแล้ว <laughs> ง่ายก็แปลกแล้วทับทีวีหน่อย ฉันคือความหวังของนายเอ้ยตกทำไม <laughs> ตกทำไมจะบอกว่าฉันคือความหวังของนายแต่ทำให้เราตกเฮ้ย ตกน้ำไปด้วยกันซี
ชิบชิบอ้าว
อ๋อซีโทโท มันเป็นทะเลเต่า ทะเลเต่าเฉย
นี่ เฮ้ยเลย
เฮ้ยตกครับตก เอาตกโอ้โห โคตรเกลียดเลยครับ
ยากจังวะด่าน
อะไรกันเนี่ย
ตะกี้ใครว่าง่ายวะอย่าให้กูรู้นะ
แบก ใครคนสร้างวะใครคนสร้างวะ ใครคนสร้างเนี่ย โอเคครับไปต่อครับไปต่อครับไปต่อครับ ต่อครับ
เด้งเด้ง
เฮ้ย
เอาเด้ง
ไม่ เอาเด้งเอาเด้ง เอาเด้ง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  เอาเด้ง
ไปไป
เอาเด้ง
ไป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 
ใครบอกว่ายากใครบอกว่าง่ายตบหัวทิ่มเลยเฮียยากเกิน
ง่ายเกินนะดูดิครับ
ปึ๊บ เฮ้ยจบแล้วเหรอ
โอ้อ้าว
อ้าว
จบแล้วเหรอครับ
โอ้โหจบแล้วเฮ้ย
อ้าว
Command Block เหรอไม่รู้ ใครไม่รู้ โอเค
Thanks for playing my map.
เป็น map ที่ดีมากเลยนะ ขอบคุณที่เล่น map นี่แปลไทยแล้ว Click on my window เอ้ย ไม่ใช่ window อะไรวะ อ๋อ มันเป็นเว็บไซต์เหรอ Click on my website เว็บไซต์มันแล้วเว็บไซต์
ใช่ เออน่าใช่มี
อ๋อ
มีทวิตเขา
เว็บไซต์
ข้างล่าง
ทวิตอ๋อ อ๋อ โอเค อันนี้อะไรวะ Command อ๋อ Command Block อะไรอย่างเนี่ยจำไม่ได้ละ อันนี้คือ Charter เนี่ยภูอันนี้อะไรวะ YouTube เขาเหรอ YouTube เขาเหรอ
น่าจะเป็นแบบคู่สร้าง
อ๋อ ผู้สร้าง โอเคท่านผู้ชม map นี้เป็น map ที่โคตรสนุกแล้วก็ คือผมจะพูดว่ายังไงดีอะ map นี้มันเปรียบเปรียมไปด้วยความสามัคคีของเราสองคนท่านผู้ชมนะ
ใช่
ใครอยากเล่นก็
เป็นพีพีได้ โดยการห้องพีพี
ใครอยากเล่นก็ไปโหลดในแอปเอาจนมันเป็นแอปอะไรนะแอปอะไรภูมิแอปอะไรนะจำไม่ได้ฮะ
เออนะจำชื่อไม่ได้เลย
ไม่รู้ที่ผู้ชมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะแอปเนี้ยมันมี add-on mod อะไรทุกอย่างรวมใน Minecraft หมดเลยผู้ชมนะ map นี้ทำให้เรามีความสามัคคีแล้วก็ความตั้งใจมากขึ้นนะผู้ชมนะ โอเค ขอตัวลาไปก่อนนะผู้ชมนะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะท่านผู้ชมนะ ไปลา see you again ได้ทำ goodbye แล้วท่านผู้ชมทุกคนนะครับภูมิจะมีอะไรฝากท่านผู้ชมหรือเปล่าล่ะฮะ
ไม่มีละไม่มีละ
โอเค อย่าลืมไปติดตามช่องคุณภูมิด้วยนะผู้ชมนะ ไปละ